ห้องเรียนภาษาจีน เหล่าซืออ้อ สู้จื่อ ตัวเลข ฟู่สีอีเต้าสืออี ทบทวนตัวเลข หนึ่งถึงสิบเอ็ด นะคะ
一一หนึ่ง二二สอง三三สาม四四สี่五五ห้า六六หก七七เจ็ด八八แปด九九เก้า十十สิบ十一十一สิบเอ็ด
ต่อมาเหล่าซือจะพาเด็กๆมาเรียนรู้เลข สิบสอง กันนะคะ ว่าจะเขียนแล้วก็อ่านยังไงบ้างนะคะ
十二十二สิบสอง。
เด็กๆ คะ ต่อมาเรามานับเลขภาษาจีน หนึ่งถึงสิบสอง พร้อมๆกันเลยค่ะ
一、二、三、四、五、六、七、八、九、十、十一、十二。
ต่อมานะคะ เราซื้ออ้อให้เด็กๆทำใบงานภาษาจีนนะคะ ประจำวันที่ สิบสาม เดือนกันยายนนะคะ ใครที่ทำเสร็จแล้วก็ถ่ายรูปมาให้เราซื้อดูด้วยนะคะ